สบายดีมาเบิ่ง
อันนี้พี่น้องเผาใหม่หมักนี่ไหม้แม่ป้าหมอน
อืม
เป็นไส้เผาเป็น
<laughs> แม่แอเพิ่นเผาหมักลิ้นไม้ให้แม่มอนเด้อพี่น้องเด้อนี่ เผาสองหมากก็พอ เฮ็ดหลายก็กินบ่เบิด เผาแล้วก็ล้างแล้วก็ แช่น้ำเกลือเมียนเพื่อว่าบ่ให้เพิ่นขมปานใด
ใส่น้ำเกลือ
เพราะว่าแม่มอนบ่มักขมปานใดได้ คันเฒ่าเบิ่นนี่โอ้ยเราซอยดิบเลย อืม เพิ่นย่านแม่เผาหมดอย่าเผาหมดได้แม่ <laughs> จะไว้กินดิบได้ <laughs> เออเพิ่นไว้ซอยดิบกินนั่นกับแจ่วปลาแดกกับป่นกับหยังหั่นนะ
ไม่กินดิ
เพิ่นมักกินอันนั้นมักขมแบบเดียวกับพ่อเฒ่าเบิ่นนะ ขมมักแข้งขมอ่ะแห้งมัก
แกงขมให้กินแล้วแหละแกงขม
อืม โตก็กินบ่มาแข้งขม
กิน
เออโตก็มักขมคือกันเนาะกินขมได้เนาะ ป้าโต
มากอันนี้เลยมากหักมากอันนี้
มักสไล
ผักสไลด์คอยแห้งใบต้มคือกินดิบโลด
เออ มักสไลด์เห็นได้ โอ้ยบ่
มันหนักคิ้วหน่อยนึง
เผามันจังหอมแล้ววะ มักสไลด์นะมาเผาซะก่อนเผาแล้วกิน โอ้ยยำกรอบๆข่อยเห็นนะพอทะเบิ่นเรากิน โอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้เนาะปะ ข่อยบ่
กินไปแต่แสบก็ไปแต่แสบไป
อืม ข่อยพอบ่มัก ขมนะมักลิ้นไม้มักลิ้นไม้ข่อยก็บ่ปาดกินดิบจักเทื่อข่อยคันก้อยข่อยก็ต้องแช่น้ำเกลือปั่นออก อืมมันอ่อนแล้วก็ปั้นออกแล้วจะมาสุก มันนั่นเนี่ยมันบ่มักขมปานใดหั่นนะคันขมหวายนี่กินได้ป่นปิ้งหวายนะปิ้งแล้วมาตำป่นแซ่บผัดมักกินได้เนี่ยนะครับอืม ขมหวายนะ
คมหวานก็ขมแซ่บขม
เออเอามาเผาเอาหวายมาเผา มาเผาแล้วก็หาก็มาตำป่น ตำป่นใส่แมงดาป้าคักคือหยังนี่
หอมแมงดาพร้อมเนาะ
อืมหอมแมงดาพร้อม สุดแซ่บสุดยอดเลยได้อันป่นหวายใส่แมงดาหั่นนะ อืม แซ่บขนาดเลย
บางคนเขาปนใส่อันเห็ดเพื่อง
อืม
ปนหวาย
คนใส่เห็ดเพื่องกับแมนอยู่ใส่เห็ดเพื่องใส่แมงดาน้ำใส่เห็ดน้ำใส่แมงดาน้ำก็แห้งขักนวลใส่กันเลย อืมแบบนั้นก็แซ่บ ของบ้านเฮาเนาะของกินบ้านเฮาพี่น้อง
เขากินลาวลาว
อืมของกินลาวๆแซ่บได้เออเผาให้มัน ให้มันใหม่ดูเด้อตัวนี้ก็ยังอ่อนๆนึงได้นี่สนเมืองเลย
เอาตัวนี้ก่อน
ไอ้มอนก็มีหมูนะแม่แอนี่แหละมาลินน้ำคู่มืออืม เอาเพิ่นเลยเป็นหมู่แต่ละมื้อนะ บ่ได้เฮ็ดอีหยังเพิ่นก็มานั่งเล่นน้ำคันมื้อใดเพิ่นบ่ไปขุดจิโลบ่ไปหาหน่อไม้
บ่ไปเกี่ยวเข่า
อืมบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเพิ่นก็มาลินนี่แหละบ่ลินเพิ่นนะเฮือนลินเพิ่นนะ อืม
มันเย็นเด่นอยู่นี่
อืม
มันมีหมมา
แม่นเลยเฮือนเจ้าผมมีหม่องอยู่แดด
แดดบ่ายให้เป๊กอยู่บ่ได้เลย
อืมแดดเพิ่นส่องเขาเลยทางหน้าฮะ ลงหมดแล้วบ่เฮือนน่ะดอกหมดแล้วบ่เฮือนน่ะ
ไม่แต่ไม่อันนั้นแหละไม่ไม่อันนี้
มันบ่ได้หัวบ่สังกะสีบ่ได้หัวบ่
มัน บ่บ่หัว
เออสังกะสีบ่ได้หัว
ไม้อัดน่ะมันเปื่อยมันถึกผลทางในผมบ่ได้เปื่อย
เออ
ถึกผลแล้วเปื่อย
ไม่อาจถือพ้นมันก็
มันมันโค้งเลย
เปื่อยนะ อืม
เปื่อย
เดี๋ยวถือหน้าไม่ได้ได้ไหมอาจมันโค้ง มันเปื่อยหักถ้ายังนอนได้ยื่นมาทางในก็ได้
มันอะไร
อืม
มันบ่ได้รู้
อืม นอนไปไปสั้นแล้วเจ็ดได้เฮือนไปห่างนางไม้ <laughs> อยู่ไปตามมีตามเกิดแล้วเสียได้ได้อืม บ่มีผู้เหตุบ่มีผู้สร้างก็แน่นั่นแหละเฮือนผู้หญิง เอาก็เฒ่าเลยจะเอาเหือแห้งใส่หา ติได้อันนี้ก็ได้ เออเผาสนมันแหละเออเออลงไปนั่นแหละ มันใหม่ นี่กระปู ร้านข่อยมาแต่โรงเรียนมือแรงข่อยก็โปดข่อยก็สิขัวให้เพิ่นกินเพิ่นสิจ้ำอองมันนางลุง นางลุงนะพา สิบพันกีบ
เพิ่นมักกินโค้ง
มากินกระปูได้เออมักจ้ำอองได้นางลุงนะ เฮ็ดกะ เศร้าพันกีบได้ในสี่สิบบาท สิตัดตีนตัดตีนแล้วก็สิซอยล่างเมี่ยน สุปตอนบ่ายๆเด้อ แซนหมากนี่ไว้ก่อน มื้อนี้แดดจ้ะเลยเด้อพี่น้องเด้อแดดงามขนาดเลยมื้อนี้ แดดจ้ะจ้ะ บรรยากาศสดใส โอ้แม่มอนก็ยังได้กินอยู่ดอกซ้ำสิตำหัก บ่คอยว่าได้ตำปานใดดนๆบ่แม่มอนกินเท่านึงตำหุงนะ มีผู้พากินดอกจังกินบ่มีผู้พากินก็บ่กินได้ เพราะว่า บ่มักปานใดว่าซั่นซะ <laughs> อะกบข่อยก็แอบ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 สิไปซื้อน้ำพวันอีกก่อนยังอยู่บ่กบเพิ่น สิไปซื้อน้ำเพิ่นอีกก่อนจักกิโลหนึ่งมาปล่อยไว้ พอได้แงงหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก ใส่แล้วไปใส่หมดเลย กบธรรมชาติสองโตเด้อปล่อยลงนี่ เมื่อนั้นงูพี่น้องเอ้ยงูขี้โกะงูเหลื่อมๆมา มาเกี่ยว มันกินกบเกี่ยวเอาอยู่รางหันแล้วนี่ถ้าเบิ้ลจับมา อยู่รางหัน ตัวใหญ่เติบเลย พอดีไหลงูไปก็เอากบมาปล่อยไว้สนี่กบธรรมชาติสองตัวแล้วมาอยู่ในนี้ในน้องนี่ ปล่อยเพิ่นลง มันเข่าได้ไซแล้วเพิ่นว่านะ งูขี้โกะนะ ซ้ำมันด้ามผ้านี่แหละเขาในหลืบมัน ไม่ใส่ ไม่ว่าเนาะคือบ่จัดการมันซะ มันจะบ่มากินปลา งูขี้โกะเนี่ยมันสิมากินปลา มันมาจอบกินปลากินกบ ตะกี้งูเห่าเนี่ยบักละลายเลยได้ดินแม่มอนนี่งูเห่าขนาดเลยได้ งูเห่านี่เลี้ยงนี่ตะกี้ข้อไก่อยู่นี่นี่ ข้อไก่อยู่นี่นี่นี่ไม่ได้ย่างแล้ว มันมากินไข่ งูเห่านะ เบิ่งกล้วยนี่ แสนปลายพอเด้อนี่เด้อ ขายถิ่มขายปะซื้อๆได้ในแสนปลายในกล้วยเครือนี่ ร้อยกว่าบาท เขาไปขายหวีหนึ่งค่ะเขาเป็นร้อยแล้วกล้วยนี่นะเขาขายนะ งามหวีบักใหญ่หนึ่งก็ มีแล้วแหละไม่ค่าเสียเอาในบ้านนี่แหละลูกค้าในบ้านนะมันซื้อขาย หอมปลอมนะก็บานทีโพดแล้วอันนี้ บานทีโพด ก็ผักแพรวเข้ามางาม เตยก็ติดเลยเด้ใบเตยก็ได้ นี่ผักบงอันนี้นี่มันแสบไม่มอนหมักผักบงอันนี้แล้วนี่ โอ้หลายมือตำบักหุงกินคนเด้อนี่ ยอดน้อยๆนี่นะ ผักบงแดงนี่ แซ่บ ยุบตำบักหุง เอาเผาแล้วเขาก็มาล้างแล้วนี่แล้วนี่ ล้างหกดำๆมันออก แล้วก็ซอย ซอยดูได้เองเลย ซอยแบบห้าสิสุบโลดนะ ซอยแสเมียน
ซอยใส่น้ำเกลือ
อืมซอยใส่น้ำเกลือ ซอยแสเราได้ ไม่ต้องทำบ้านไปห้าสิสุบเขาก็มาปั้นออก เออนี่ได้แล้วสำเร็จ ล้างซะซ้ำตัวเนาะอืม นี่ แม่มอนซอยแบบนี้ ซอยได้ร้อยใส่น้ำเกลือไว้ ตอนบ่ายก็ได้ก้อย แซ่บ นี่ก็มาตัดตีนเห็ด
ดอกน้อยมันอ่อนพอ
อืม โอ้ยข่อยบ่ได้เลือกข่อยจะเลือกข่อยจะเอาแต่ดอกสำนี้ ข่อยบ่มักอะดอกอันน้อยนี่นี่อันนั้นนะ บ่มัก นี่สำดอกใหญ่ๆนี่ สำนี่ซอย ซอยซุป แกงเห็ดบด
ซ้ำนี่พอดี
เออแม่นแหละ พอดีสำนี่
ซ้ำนี่พอดีแกงซ้ำตัวนี้
เออก็พอดีแกงแกงก็พอดีว่าสันซะสุปก็พอดีสำนี่นะ อืม วันนี้ใส่น้องสาวมาเห็ดให้ อืมอายุเพิ่นจะปีก็เอ๊ะสับเดียวนี้เงินค่ะ
ห้าสิบหกปี
ฮะ
ห้าสิบหก
หาหกแล้วบ่เออหาหกปีนี่ หาสิบหกปี แม่มอนเป็นเอื้อยหลายปีเด้แม่มอนหกสอง เป็นเอื้อยหกปี กันลืนโตหกปี กันหกสองปีนี้หกสองกับผู้ดีผลเด้อเดือนหน้าเด้อเต็มหกสองแม่มอนนะ ที่หนึ่งธันวาวันเกิดแม่มอนเด้อที่หนึ่งธันวาเด้อ จะถึงวันเกิดแล้วเดือนหน้าอันนี้ก็ถึงวันเกิดแล้ว แดดจ้าเลยหน้าบ้านเบิ่งนะผม แดดสดใสถือใจผู้เกี่ยวเข่ามื้อนี้ เนาะ นี่คือหัวอก หัวอกผู้เป็นเมียน้อย ค่ำคืนยืนคอย ใจลอยคอยท่าผัวมา บ่มีคืนวัน บ่มีกำหนดเวลา รอท่าจังหวะ โอกาสของเขาจะมี มีผัวทั้งที ก็ถือสามีคนอื่น งั้นตายทั้งยืน กำกืนขมขื่นชีวิต พอรู้สึกตัว ท้องนั้นก็ใหญ่เต็มที ปวดร้าวหรือดี เหมือนตกอาเวจีทั้งเป็น พบหน้าสามี เดือนละทีปีละครั้ง คงบ่สมหวัง คอยทางลำบากยากเข็ญ มีอุปสรรค ขวางทางเศร้าสายบ่ายเย็น เหมือนดังมีเวร มีกรรมน้ำตามสนอง ต้องเจ็บต้องทน เป็นคนที่มีปมด้อย หัวใจเลื่อนลอย ตำคอยน้อยใจเป็นรอง เก็บความง่วงเหงา โศกเศร้ามากมายกายกอง นี่หนอชีวิตเป็นรอง จำต้องฝืนใจตัวเอง จบเพลงม่วนๆนะพี่น้องเนาะม่วนท้ายคือเสียงเพลง โอเคบายพี่น้อง